Listen. You hear it, right? Sounds like a woman's voice.
Hello? Hello, is anyone there? We can use some help.
What do we hit?
Hell if I know. I can't see a damn thing.
Berto, hold the wheel steady.
Greg! Who the hell are you people? Randall!
Looks like you caught our thieves. Nice job. You know, every person we find living, they got some dead with them. Who was it for you, I wonder?
Chompy the Dino?
Your fucking uselessness stops now. Time to earn your keep. Stop!
Sam. Oh, God. You fucking shot him!
I didn't mean to!
Do you think that matters?
เอาเลยครับผมกราบสวัสดีไปจากบัณฑิตครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ The Walking Dead Michonne กันอีกแล้วนะฮะ episode ที่ สอง มาแล้วจ้า ความเดิมจากตอนที่แล้วฮะ ถ้ายังจำกันได้เราห้ามแซมไม่ให้ฆ่าแซคเกอรี่นะฮะ อ่า
Please,
รับไหม <laughs> โอเค ก็ได้มั้งคงไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร
let me help you.
<laughs> ก็แค่ช่วย ถ้าตุกติกแล้วมึงตายแซคเกอรี่
I, I screwed up.
เออฉันทำพลาดเองอะ
Randall should be the one laying there,
แรนเดลควรจะเป็นคนที่ จัดการ
not your brother.
ไม่ใช่น้องชายเธอ
I can't undo what I did,
ฉันกลับไป แก้ไขในสิ่งที่ฉันทำไม่ได้แต่ว่าฉันช่วยพวกเธอได้นะ
but maybe I can help. I owe you. Both of you.
อืม โอเคฮะ ลอง ดูกันแล้วกัน
You wanna help?
อยากจะช่วยใช่ ไหม
Start by getting us the fuck out of here.
หาทางออกไปจาก ที่นี่ให้หน่อยสิ
Not gonna be easy, but I'll do what I can.
เออมันก็คงไม่ง่ายนะ แต่ว่าจะ หาทางโอ้ยพลดพลาดเข้ามา
Is, is he still breathing? Jonas!
โจนัส ใครบอกว่ายังหายใจ อยู่ไม่หายใจแล้วฮะทำไมถึงน้อง
I thought you'd have more time.
ชายนะ
What, what, what do you mean?
นึกว่าจะมีเวลามากพอซะ อีกหมายความว่าไง
Oh, no.
โอ้โหไม่นะเกรกตายนะ
Jonas, listen.
ฮะ
I, I, I said I'd help them escape.
โจ นัสฟังนะ ฉันเพิ่งบอกไปว่าฉันจะช่วยพวก เขาหนีอ่ะ
Then we need to disappear too.
และเราก็ไม่ควรจะอยู่นี่ด้วยเหมือนกัน จะต้องหายไป แน่ละฮะ ไม่ควรอยู่
Yeah.
Okay.
โอเค ได้ ได้
Let's find Pete and get the hell off this boat.
งั้นตามหาตัวพีทแล้วก็ออกไปจากเรือนี้กัน เออลืมพีทไปเลยวะ <laughs> ผู้บ่าวโลกสวยนะฮะพีท แซมก็ยังทำใจไม่ได้ นี่ก็เก้งกันไปเก้งกันมา
Thanks, Michonne,
ขอบใจนะมิชน ที่ห้ามฉันไว้น่ะ
As much as I wanted to,
ก็อืม มันก็ไม่ใช่ทางออกหรอกฮะ มันไม่ใช่ทางแก้หรอกนะ
Killing Zachary wasn't the
การฆ่าเซคเกอรี่น่ะไม่ใช่คำตอบหรอก
Made you feel any better.
และมันคงไม่ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นมาด้วย
I I know.
ฉันรู้นะ ถือว่าเป็นบทเรียนกันแล้วกันนะฮะ เฮ้ยเกรกเอ้ย ไม่น่าอายุสั้นเลย เห็นกันอยู่หลัดๆ เอาละฮะ หาทางหนีกันดีกว่า แล้วมันก็อยู่ทั่วเรือไปหมดเลยเนี่ยนะ นั่นน่ะ ข้างบน มียามเฝ้าอยู่เดี๋ยวเกือบเห็น มืดเหลือเกินให้ตายเหอะ
He's got
พีทอยู่ข้างบนนั่นน่ะ แล้วเขาก็มีคนอื่นด้วย
We'll distract the guard.
โอเค เดี๋ยวเราอ่าล่อยามไปตรงนู้นกันแล้วกันนะ โอเคฮะ เฮ้ยโจ
Can you give me a hand with something?
เออช่วยอะไรตรงนี้หน่อยได้ไหมอ่ะ อยากได้แบบ threesome มาทุย <laughs> เอาเข้าไป เออ เอาละฮะ ย่องเข้าไปเงียบๆ พื้นนี่ก็เป็นโลหะนะฮะ เดินนิดเดินหน่อยก็ดังละ พีทอยู่ไหมอ่ะ
Couldn't get anything.
อุ้ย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 
Zachary was
นี่ฉันไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ยแซคเกอรี่มันไร้ประโยชน์สิ้นดี ไอ้พวกนี้ไม่ยอมพูดอ่ะ เออ ต้องขึ้นนะฮะ ต้องขึ้นอ๋ออุ้ยดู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 ต้องแอบดู
I have to worry. After last
มันมีขีดจำกัดอยู่ต้องระวังนิดนึงนะฮะ ไหนว่าพีทพีทอยู่ไหน
Can't.
เอ้ย นอร์มาก็อยู่ตรงนั้นนะ ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งโอเค นี่ไงเห็นเท้าละ เท้ามาก่อนเลย หน้าอยู่ไหน ได้คำตอบอะไรจากพีทไปบ้างเนี่ย โอ้โห ไม่มีรอยฟกช้ำดำเขียวเลยเหรอ <laughs> มาเชเต้อยู่นั่น นี่ไง เอามาเลยฮะ อาวุธต้องมาก่อน นี่มีปืน flare ด้วย เฮ้ย โอ้ย จะหนีไปได้ยังไงเนี่ยโอ้มีเสียงเสียงระวังดิ ถ้าพวกนั้นเห็นฉันหายไป เธอหนีไปไม่ได้แน่ไอ้แรนโดเห็นจนได้ จดจ่อเลย
Tell me how this happened.
อยากจะบอกนะไหมว่ามันยังไงกันเนี่ยฮะแซคเกอรี่ไง
Guarding the door.
มันเป็นคนเฝ้าประตู เออ
Samantha put you up to this?
สแมนธาเป็นคนบอกให้เธอทำใช่ไหม เธออยู่ไหนล่ะ อยู่ข้างบนไง
Come on.
เออเราไม่ควรจะพูดนะฮะ ขอแค่ตัวพีท
I'm only here for Pete.
ฉันแค่มาเอาตัวพีท ถ้าอยากได้แซมก็เอาไปเลย
Any of you go.
ฉันไม่ปล่อยให้แกคนไหนไปหรอกนะ
Forget about the girl.
นอร์มา ลืมเรื่องผู้หญิง ค่ะนะ
We can figure this out between us.
เราหาทางออกกันได้นะ ฉันก็อยากอยู่นะพีทแต่ว่าดูเหมือนเพื่อนเราจะมีไอเดียอื่นแล้วแหละแรนดัลไปส่งสัญญาณเตือนได้เลย วาง machete ลง โอ้โห จะให้วางมีดลงได้ยังไงล่ะ ปืนก็มีไม่วางเว้ยแซมอยู่ข้างบน มันต้องมีแผนแหละ นี่ ถือให้มั่นกว่าเดิมอีก
Said drop it while you
บอกให้วางลงไงอุ้นนั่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 น มันละมึงทีนี้ เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วไงเลือกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้แลนดอลก่อนเลยมันจะไปหยิบปืนใช่ไหม ไอ้ โอ้ยโอ้ยมีดกระเด็น ไม่จริงอ่ะโอ้โหเฮ้ย ใจเย็นนี่ใจเย็นโอ้โหนั่นก็สู้กับน้องมา อืม เอาสิเอาสิเออมึงจะแกร่งกว่ากูได้ยังไงรู้จัก Michonne ไหมเออ เอาอีก เคกโอ้โห โอ้ยเพิ่งไปซับเลือดมา เลือดออกอีกแล้ว เอานอมาล้มไปละ
We have to leave
เก่งแท้ล่ะ
now.
เราจะต้องไปแล้วเดี๋ยวนี้เลย
God damn it, Michonne.
ให้ตายเหรอ Michonne
Always taking the hard road.
You're still alive, aren't you?
ต้องใช้ วิธีนี้ด้วยเหรอ ก็ยังไม่ ตายนี่จริงไหม
For now.
แค่ตอนนี้แหละมาเร็ว
Come on.
เออนะพีทอย่าอะไรมากมายตอนนี้มันจะทำร้ายเราอ่ะเราก็ต้องชิงทำร้ายมันก่อนสิ เฮ้ย ออกยังไงล่ะ อยู่บนน้ำอีกก็ต้องมีเรือนะอ้าว บีบแตรเรียกละหาที่ซ่อนตัวโดยด่วน
We got trouble!
มีสัญญาณเตือน
Is this
เรามีปัญหาแล้ว
Mike, where are the kids?
โอ้ยตายตายตาย โอเค รู้กันหมดทั้งบางแล้วฮะเออนั่นๆหืมเอามือปล่อยจากจอไม่ได้เลย ให้หมอบลงไว้ฮะหมอบต่ำต่ำไว้ต่ำไว้ เลาะไปเรื่อยๆในนี้ในนี้
In here.
มืดมาก มืดเหลือเกิน
We're totally screwed.
โอ้ย เกือบแย่แล้วไงล่ะ
The whole town is looking for us.
พวกมันกำลังหาเราอยู่
We'll figure it out. Michonne?
เราหาทางออกได้นะ Michonne ว่าไง
I'll see if I can find us a ride out of here.
เดี๋ยวดูก่อนว่าจะหาทางออกไปได้ยังไง มีอะไรช่วยได้ก็ช่วยกันไป อะไรใช้ได้ล่ะดูเองแล้วฮะ ฮัลโหล เดี๋ยวมันจะเห็นเรานะแดงแดง โอ้โหเฮ้ยต้องไวอ่ะ มันต้องมีสักอย่างละที่ช่วยได้ โอ้โห เต็มเต็มเลย
Think we lost him. For now.
เดี๋ยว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  ฝั่งนั้นล่ะ เนี่ยเนี่ยแถวเนี้ย มีเรืออยู่
There's a boat we can use.
โอเค มีเรือที่ใช้ได้อยู่นะ
We'll take them out if we have to.
เราจะจัดการพวกมันถ้าจำเป็น
Them or us.
ไม่งั้นก็เป็นเราที่
No,
โดน
we are not killing people.
นี่เราจะไม่ฆ่าใครหรอกนะ
I'll give myself
ฉันไม่เอาด้วยแล้ว เอา พีท
buy some time to escape and no one dies.
ฉันจะซื้อเวลาให้ พวกเธอจะได้หนีไป ไม่มีใครตายด้วย
And I'll find a way back to you.
เดี๋ยวจะหาทางกลับไปเองนะ
I can reason.
ฉันคุยกับพวกเขา ได้ เอ
That'll never work.
อ อาจจะต้องสู้นะ
I'd rather not fight these people, but I'm not sure we'll have a choice.
ฉันก็ไม่ได้อยากสู้ กับคนพวกนี้ แต่ฉันไม่แน่ใจว่าเราจะมีทางเลือก
You start butchering my people, and our chances of making it out of here, any of us,
นะ ถ้าเธอเริ่ม ฆ่าคนพวกนี้ โอกาสที่จะหนีออกไปจากที่ นี่ใครก็ตาม
go down to zero.
จะเหลือแค่ศูนย์
I'm doing what's best for my crew.
ฉันจะทำสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อลูกเรือของฉัน
That includes you.
รวมถึงตัวเธอด้วย เอายังไงดีอะออกไปเนี่ยนะ
When you get your opening,
พอเธอได้โอกาสแล้วก็วิ่งเลยนะ
run.
เอ่อ จะดีเหรอวะ จะต้องหยุดเขา
Now!
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพีท ไม่เอาดีกว่า
Show no!
Michonne อะไรวะ เนี่ย
What are you doing?
ทำอะไร เอาใหม่เอา ใหม่คิดแผนใหม่
I could have
ดีกว่า
I'm not taking any chances.
talked them down.
ฉันจะไม่ยอมเสี่ยงอะไรทั้งนั้น คุยด้วยไม่ได้แล้วล่ะฮะ เราเลยจุดนั้นมาละ มีถังอยู่ ถังน้ำมันหรือเปล่านะ่ะ
Get ready.
เออ มีพลุ flare อยู่ เตรียมตัวให้พร้อม มาเลย มาเลย ยิง เอาละฮะ ทำไมมันจุด <laughs> กว่าจะติด เออ เฮ้ย อื้อหือ slow motion โอ้โห ภาคนี้กำกับโดยแซ็กสไนเดอร์หรือเปล่า dropkick ลงไป อือหือ เอาไหม้แล้วเว้ยไหม้แล้วเว้ย เรียบร้อยแหละ ลามไปทั่วแน่นอน
Stay back.
เอาถอยไปถอยไป เอ้ยอื้อหือ นั่นแน่โอ้โห มีบังด้วยเว้ยเกือบไม่เห็นนะ ไม่เหลือ โอ้โอ้โอ้พีทเอาซะหน่อยไหมเอาซะหน่อย เออ กระบวนท่านี่มาเต็ม โอเคนะ
Those people.
คนพวกนั้นไปเถอะนะสวยแล้ว
Let's go. Come on, swim for the boat.
มันไหม้ไปหมดแล้วฮะ โอเคว่ายไปเลยว่ายนี่นี่นี่ ไม่มีทางอื่นแล้วอุ้ยกดกดต้องกดด้วยนะ บึ๊บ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  บึ๊บบึ๊บ บึ๊บโอ้ย ขึ้นมาแล้ว เรือใช่ไหมเรือ โอเคมาถึงสักที เอาพีทลืมพีทไปเลย <laughs> นึกว่ามาแล้ว โอเค สตาร์ทเครื่อง
Hands off!
เฮ้ย เอามือออกไป
Get 'em up!
ลุกขึ้นมา ตายแล้ว โอ้พีท
You've already stolen our shit.
พีทยังไม่ขึ้นมานะ
You're not taking our boat.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไป นี่นี่ไปไป
Walk away. You don't want to do this.
ไปซะเถอะ เธอไม่อยากทำแบบ
Oh, I very much.
นี้หรอกโอ้ ฉันอยากทำมากเลยแหละ เออ พีทนั่นแหละ เออ อย่างน้อยก็พูดทวงเวลาไว้ แล้วเข้ามิชน ไปได้แล้ว โอ้โห ไม่อูระเบิดด้วย ตาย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  โอ้ย มันจะยิงเรา ไหมเนี่ย
Come on, guys, it's spreading too fast!
เอ้ย มันมาเร็วมาก โอ้โหโหนั่นไง เล็งมาแล้ว โอ้โหโอ้เกือบเกือบ โอ้ย โดนเครื่องยนต์ เป็นไรไหมอ่ะ เออ แต่อย่างน้อยก็ยังไปได้อยู่ รอดเฉยเลยว่ะ <laughs> โอ้ก็คงต้องคอยดูกันต่อไปนะฮะ โอเค เริ่ม episode สองฮะ Give No Shelter ถ้าไม่มีเสียงเพลง title แปลว่าผมตัดออกนะฮะ มันโดนลิขสิทธิ์นะ ต้องขออภัยจริงๆ ถ้าอยากรู้ก็ไปดู อี พี แรกนะฮะ เรือก็ยังพอไปได้อยู่นะ นั่นก็วินาศสันตโรเลย
It didn't have to happen this way.
<laughs> ไม่เห็นจำเป็นจะต้องทำ ขนาด นี้เลยอ่ะ
You gotta learn to keep your machete on your back
ก็มันมี ทางเลือกไปละพีทฮะ
instead of hack your way out. That doesn't always work.
โอ้ย เริ่มรำคาญ
We got out of that mess just fine, didn't we?
พีทฮะ เรารอดมาได้ก็ดีแล้วไง
Wouldn't call that fine.
นั่นเรียกว่าดีงั้นเหรอ
All I'm saying is next time, let me do what I do first.
ครั้ง หน้าฉันจะเป็นคนจัดการเองโอเค
And if that doesn't work, your machete can do
แล้วถ้ามันไม่ได้ผล เธอก็ ใช้มาเชเต้เธอคุยกับพวกมันเลย
There's no way we can get back to our boat.
เรากลับไปที่เรือของเราไม่ได้ แน่ๆเลย
We can hide out at my house until it's clear.
ไปพักที่บ้านฉันก่อนก็ได้จนกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย
My dad can help you.
พ่อฉันช่วยเธอได้นะ
It's not far.
อยู่ไม่ไกล หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ดีๆก็พูดเรื่อง
I'll get there before morning.
พ่อ
Your dad? Why didn't you mention him before?
พ่อเธอ เหรอ
I don't want Norma looking for him.
ทำไมไม่ เคยพูดถึงเลย ก็ฉันไม่อยากให้นอร์มาตามหาเขาอะไว้ระหว่างทางจะเล่าให้ฟัง
I'll tell you more on the way.
ขึ้นฝั่งแล้ว มี walker ไหม เกมนี้กระทั่งกลางวันก็ยังมืดขนาดนี้นะ <laughs> อุตส่าห์ปรับแสงสุดละ มีคนยิงกัน flare ใช่ไหมได้ยินเสียงนะเมื่อกี้ นี่ไง
Michonne?
Michonne เกิดอะไร ขึ้นโอ้
Oh, God.
god โอ้โห ว่าแล้วมันต้องมี <laughs> อุปสรรคอีกแล้วครับท่าน โอ้ จะฝ่าไปได้ยังไง เยอะมากอ่ะ สู้ไม่ไหวหรอก โอ้ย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 ดันมาตกตรงนี้อีก โอ้โห ชอบแสงเลย walker สวยแล้วไง โอ้ยโอ้ยมีอะไรอ่ะ snipe โอ้โห วับวาบเลย อุ้ยหลบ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 ตาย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  snipe
Get to cover!
เออ หาที่กำบัง
Go!
ไปเร็ว โอ้ย ต่ำอย่างเดียวฮะ อุ้ยอุ้ยขยับเอง คลานไว้ คลาน คลานต่ำ โอ้ย รีบไป รีบไป โอ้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 ตายแล้ว ตายแล้วเราจะต้องพักเรื่อง
Put some distance between us and Norma.
เรากับนอร์มาไว้ก่อนละ
Let the walkers go for them instead.
ใจมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่พวก walker หันไปหาพวกมันแทนได้ยังไงแล้ว โอ้ย headshot
We can lose them in the woods.
เราสลัดพวกมันหลุดได้ ถ้าเข้าไปในป่า เราจะทำยังไงล่ะ
Yeah. It's not like we're just gonna walk through those things.
นั่นสิจะอยู่ดีๆเดินเข้าไปก็ยังไงอยู่นะ มีเชือกอยู่ โอ้โอ้ยหลอนหลอน โอ้ เป็นการหลอนที่มีประโยชน์มากเลย
Just watch.
คอยดูกันแล้วกัน ใช้สูตรเดิมเลยฮะ มา เอาสักตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวลำบากเหลือเกินทำไมมันขยับยากจังวะ เออ นี่ฮะ ต้องตัดขากรรไกรออกก่อน แล้วก็แขน แขน แขนไว้เฮ้ย เออ ตัดทิ้ง นี่นี่นี่ อีกข้างหนึ่งโอ้ อันนี้ อันนี้ยึดไปหน่อย เอา กดไว้ กดไว้ ดึงเลย ดึงออก เอ้ย อืม โอเค ต้องดึงแขนออกนะฮะ แล้วก็เอาขากรรไกรออกด้วย ให้ตายเหรอ Michonne เอ้ย อีกตัวหนึ่งต้องใช้อีกตัว มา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 โอ้ย อืม เอาอีก เรียบร้อยฮะ ตัวนี้มีแขนข้างเดียวอยู่แล้ว
Around his neck.
อ่ะนี่แหละ
Hurry!
มัดไว้รอบคอ เร็วๆ
No.
ทีนี้ก็เรียบร้อยฮะ มันเหมือนเป็นอ่าตัวอำพรางเรานะฮะ อำพรางกลิ่นด้วย ทีนี้มันก็ไม่สังเกตละ
Now we walk.
ทีนี้เราก็ เดิน
Stay close. Stay
อยู่ใกล้กันไว้นะเงียบๆด้วย
As long as we don't bump into any of them.
ตราบใดที่เราไม่ไปเดินชนตัวไหนเข้า เราก็จะโอเค คงไม่เป็นไรหรอกฮะ ระดับนี้ละ โอเค เราต้องเดินไปเองใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อย่าเดินชนก็แล้วกัน ช้าๆฮะ ช้าๆ ไอ้นั้นก็ยิงเหลือเกิน ต้องเข้าไปในป่าให้ได้ อุ้ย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 นั่นแน่ ดีนะว่าไม่ใช่หัวเรา เฮ้ยโอ้โห ลูกมาถูกจังหวะเหลือเกิน
Michonne,
<laughs> พี่ชน
what is it?
มีอะไร เออ จะบอกยังไงดี อย่าเพิ่งเป็นไรตอนนี้ Michonne เฮ้ยเฮ้ยมีแต่ walker เออมันคงไม่มีอะไรหรอกมั้งไม่เห็นอะไรหรอก
Nothing.
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไปต่อดีกว่านะ
Just keep going.
ไปต่อเรื่อยๆ Michonne ช้าๆหน่อยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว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 ใจเย็น เกือบชนแล้วไง ไปอีกนะฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอต้องเดินเอง <laughs> ก็ไม่บอกเนาะ เฮ้ยเลยไม่ smooth เลย ค่อยๆฮะค่อยๆ อันนี้ก็ยิงไป ลดประชากรได้อยู่ แล้วมันก็ไปหาพวกนั้นละฮะ
I... I can't believe that worked.
ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันได้ ผลน่ะ
Just be glad it did.
ก็ดีแล้วที่มันได้ผล เสียงอะไรอะ เรือยนต์หู ไม่ไปจองเวรอะไรกูขนาดนั้น นั่นอยู่นั่นจัดการมาเลย เวรแล้ว ไง
In the woods! Move!
เขาไม่ได้ป่าแล้วเร็วเร็วเร็ววิ่ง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 เข้าป่า โอ้ my god เสียงหอบมาก่อนเลยโอ้เสาไฟฟ้า นี่ก็วิ่งแบบใส่เกียร์หมาไม่ลืมหูลืมตากันเลย
The crew's gonna have to wait.
พวกลูกเรือคงต้องรอไปก่อนแล้วล่ะ
We'll circle back when things cool off.
เราจะย้อนกลับ ไปถ้าทุกอย่าง ดีขึ้นแล้ว
Better not take long.
ก็ขออย่าให้นานเลย
Don't like the thought of Oak left in super.
ไม่ชอบ วิธีคิดของไอโอ๊คสักเท่าไหร่อ่ะ มี ทางลัดอยู่อ่ะ
There's a shortcut to my house.
ที่จะไปบ้านฉัน
But you're not gonna like it.
แต่พวกคุณต้องไม่ชอบแน่ๆ มันยังไงล่ะ อ่า เป็นเหมือนเสาไฟฟ้าที่ล้มลงไปแล้วนะฮะ ได้แต่เลี้ยวมองไปสุด
It's not as bad as it looks.
เสา ไฟ
I know the way up.
มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกนะ
This'll work.
มันยังใช้ได้อยู่เออจริงเหรอ
You sure this thing's safe?
<laughs> แน่ใจนะว่ามันปลอดภัย
Safer than taking the long way home.
ปลอดภัยกว่าเดินทางไกลก็แล้วกันนะ คิดอย่างนั้นเหรอบางทีไกลก็อาจจะปลอดภัยกว่า
If we survive this,
<laughs> ถ้าเรารอดไปจากตรงนี้
I won't complain about going up the rigging.
ฉันจะไม่บ่นเรื่องปีนป่ายอะไรพวกนี้อีกเลย
Greg and I climbed it one by one.
สูงอยู่ นะ เกรกกับฉันนะเคยปีนขึ้นไปทีละคน เสียงปืนไล่มาแล้ว เฮ้ย
But I don't think we have time for that.
เราไม่มีเวลาแล้ว
Follow my lead.
ตามฉันมาเร็ว มันมั่นคงไหมอะ โอเคไม่มีทางเลือกแล้วต้องไปโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ ไม่ทันขาดคำ
Some fucking shortcut.
โอ้โหนี่นะนะทางลัด เป็นทางลัดที่ทรหดวิบากมาก ต้องค่อยๆปีนขึ้นไปแล้วฮะ เดี๋ยวมันก็ตามมาทันดูทรงแล้วนั่นนั่นมี checkpoint ไว้ <laughs> โอเค นั่นมีให้เลือกอีกขนาดนี้ยังต้องเลือกนะซ้ายดีกว่าฮะขวาร้ายซ้ายดีสูตรเดิม ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยได้ผล <laughs> ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว อย่าให้ตกลงมาเป็นพอ อบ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 อุ้ยหวาดเสียวอุ้ยนั่นไงเว้ย โอ้ Michonne เอามือออกจากจอยไม่ได้เลยนะเนี่ยโอเคไหมมึงดูสภาพกูสิตอนนี้ <laughs> ไปต่อเลยเหอะนะ
Don't think, just move.
ไม่ต้องคิดอะไรมากมายไปต่อเรื่อยๆอารันโดฉันเจอมันแล้วชิบหายชิบหายเลยเนี่ยทางนี้เว้ยเฮ้ย ไปไปเร็วไปต่อ ก่อนนี้มันจะแย่ไปกว่านี้ นี่ก็เหมือนกับว่าเราเป็นเป้าไปเลยนะเนี่ย เอ้ยเกือบไปแล้ว ต้องมีสมาธิอยู่ตลอดนะฮะรอบนี้แบบแอคชั่นมาเต็มจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลือกอีกแล้วเหรอไปทางเดิม เอาใกล้ๆเนี่ยนะฮะมันต้องมีที่ปีนก็เอาแบบนี้ดีกว่า ค่อยๆไปทีละ step อุ้ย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 โอ้เอ้ยขึ้นเกาะแล้วอืม มันมาแล้วอุ้ยโอ้โหปืนอ้าวกระสุนหมด อุตส่าห์มีปืนพกอีกแน่ เวนเอ้ย เอาเอาขยับขยับ Michonne ไปเร็วๆอือหือ พักนี้ quick time event จะเยอะไปไหนเนี่ยโอ้โหโว้ Michonne อืมอย่าทำให้หวาดเสียวไปกว่านี้ ขึ้นไปแล้ว
Almost there.
ใกล้แล้วมาอุ้ย แซมโดนยิง เวนเอ้ยโอ้แต่ไม่โดนจุดสำคัญเท่าไหร่ รีบไปรีบไปรีบไป เอาไอ้นี่จะปีนตามมา โอ้ยโอ้ยเสาเอ็นแล้ว ตาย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 
Fucking gun.
ไอ้บ้าเอ้ย หลบเร็ว แซมโดดเร็ว เฮ้ย โอ้ยโอ้ยพีทพีทระวังระวัง ไม่มีทางแล้วโอ้ยเอ้ยทำอะไร อ๋อลากมานะฮะตกใจหมด quick time event นี่มาแบบไม่ทันตั้งตัว โอเคโอ้ดูแผลก่อนอ่าฮะ วิธีนี้เราพอจะรู้อยู่ ทำอะไรนี่ first aid เหรอ อ๋อห้ามเลือดไว้โอ้โหถอดเสื้อแบบนี้ขอบคุณที่ยิง <laughs> มิชนมาใกล้ถึงแล้วฉันจะพาเธอกลับบ้าน
I'm gonna get you home.
โอ้โห ซ่อนรูปนะเราเนี่ยสติสติเออเอาพวกนั้น มันต้องหาทางไปอื่นแน่ๆเลย ฝนตกแล้วนี่ บรรยากาศแบบนี้เข้ากระท่อมดี กว่าไหม
My house is up ahead.
บ้านของฉันอยู่ข้างหน้านี่เองอะ
We're not far.
ไม่ไกลหรอก จวนละจวนละโอ้ walker ก็ยังตามมาเลย ทำยังไงล่ะ เคลื่อนไหวเร็วไม่ได้แล้วตอนเนี้ยแซมเจ็บ ต้องคอยๆดูเอาไว้นะ อย่าละสายตาเด็ดขาดเลย นั่นไงข้างหน้า เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เออ หัวขาด ไปกันต่อฮะ
I found Norma's place a while back,
ฉันไปเจอถิ่นของนอร์มาเข้าระหว่างเดินทาง กลับ
when it was just a couple of boats anchored to a pier.
ตอนที่มันมีแค่เรือ สองลำ ทิ้งสมอไว้ตรงสะพานน่ะ
They, they had some supplies just sitting out, and
พวกนั้นมี เสบียง อยู่ข้างนอกนั่นน่ะ แล้ว
Norma caught me.
นอร์มาก็จับฉันได้
I didn't think she was going to, but
ฉันก็ ไม่คิดหรอกนะว่าหล่อนจะทำแต่เธอก็ปล่อยฉันมา
she, she let me go. And, and now Greg is dead.
แล้วตอนนี้เกรกก็ตายอีก
Don't beat yourself up, Sam.
เอออย่าโทษตัวเองหน่อยนะ เออขโมยอีกรอบงั้นเหรอ
We all make mistakes. Move on.
ลองถามเรื่องขโมยดี กว่านะ
But you stole from them again?
แต่เธอก็ ขโมยมาจากพวกมันอีกใช่ไหม
I got greedy. We, we were desperate.
ฉันมันโลภมากไปหน่อยอ่ะ เราสิ้นหวังเนี่ยนะ
Norm, Norma, I,
นอร์มา ฉัน
I never should have pushed her.
ฉันไม่น่ากดดันหล่อนเลยอ่ะ
Strikes me as a woman who doesn't like to be pushed.
ถ้าถามฉันก็คงเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบอะไรเท่านั้นอยู่แล้วอ่ะนะ
This last time,
และมาครั้ง ล่าสุดฉันก็
I thought we could just hide our stuff on the ferry.
นึกว่าเราจะซ่อนของไว้บนเรือแฟรี่ได้อ่ะ แต่เกรกเขา
Greg, he, he didn't think it was safe.
เขาไม่คิดว่ามันจะปลอดภัย เอาสิ รู้สึกผิดก็ไปใหญ่เลยงานนี้
I, I should
ฉัน
have
ฉันน่าจะฟังเขาอ่ะ
listened.
อืม ไม่รู้จะ ปลอบใจยังไงดี
God, I'm, I'm dizzy.
<laughs> โอ้พระเจ้าฉันตาลายไปหมดแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอือ เกิดอาการหน้ามืดวิงเวียนน่าจะเสียเลือดมากครับแบบนี้
Thanks.
ขอบใจนะ ตายแล้วต้องรีบไปให้ถึงบ้านแล้วฮะ
A clear path.
เดี๋ยวจะเคลียร์ทางให้นะ โอเค จะไหวไหมเนาะ
You're not looking so good.
เธอดูไม่ค่อยดีแล้วนะ
I feel
ฉันรู้สึก
even worse.
แย่เอามากๆเลยอะ
Talking helps.
คุยกันน่าจะช่วยได้นะ เอ่อคุยกันเหรอ
Oh, I,
ก็ก็เข้า
I don't want to black out on you.
ท่าอยู่ในตอนนี้
Stay with us, Sam.
น่าจะลืม เจ็บได้
We're gonna get you home.
คุยเรื่อง ครอบครัวแล้วกัน
Your family, what are they like?
ครอบครัวเธอน่ะ พวกเขาเป็นยังไงเห รอ
Dad, Dad was a lawyer,
พ่อเคยเป็น ทนายความน่ะ
so I never won any arguments with him.
โรงงี้จะถึงเถียงเขาไม่เคยชนะสักครั้งเลยไง
My brothers, James and,
น้องชายของฉัน เจมส์
and Alex,
แล้วก็มีอเล็กซ์ มีน้อง ชายอีกนะนั่นน่ะ
they look up to Greg so much.
พวกเขาเคารพในตัวเกรกมาก เลย
They're gonna be destroyed.
แต่มันคงจะไม่เหลืออะไรแล้วล่ะ เพราะเกรกตายแล้ว เออ นั่นไง หืม มาจนได้ปะล่ะ
I got this one.
เดี๋ยวฉันจัดการเองจัดการนี่ อ่า ช่วยๆกันไป จิ้มเข้าไป โอ้โห แทงไม่ยั้งเลย อยู่ใกล้ๆกันไว้นะ โอ้ มาจากไหนเยอะแยะวะ
It's too dangerous out here.
โอ้ย อยู่ข้างนอกเนี่ยมันอันตรายมาก เลย
Dad was right.
พอพูด ถูก
He said none of us should leave the house.
เขาบอกว่า ไม่มีใครควรออกมา จากบ้านเลย
Walkers are trouble. People are worse.
วอลเกอร์นะว่าแย่แล้ว แต่คนน่ะแย่กว่า
I didn't listen.
ฉันไม่ฟังเองแหละ อันนะ อันนะ
You knew the risk with Norma and you still took your brother.
เธอ รู้ว่ากับนอร์มาน่ะมันเสี่ยงมาก เธอก็ยังพาน้องชายเธอมา
If we hadn't gotten food, we all would have died.
ถ้าเราไม่มีอาหารเรา ก็ตายอยู่ดีอ่ะ
Doesn't mean I don't regret it.
แต่ไม่ได้แปลว่าฉันจะไม่เสียใจนะ
Guilt's not so bad,
เสียใจก็ไม่ใช่เรื่อง เลวร้ายอะไรตราบใดที่เราเรียนรู้จากมัน
as long as you learn from it.
โอ้โอ้ยสุดแล้ว ไหวไหมเนี่ย โอ้โห มันหนักอกแล้วกัน
I don't know.
<laughs> เฮ้ย ไม่รู้สิ
How am I supposed to tell my dad about Greg?
ฉันจะบอกพ่อยังไงเรื่องเกรกอะ
It's gonna ruin him.
โอ้ย จะดีเหรอ
I don't know if I can.
เอาเถอะ บอกความจริงเข้าไปเลย เป็น พ่อก็ต้องรับได้สิ
Just give him the truth.
บอกความจริงเข้าไปเถอะ
He deserves to know what really happened.
นะ เขาควรจะรู้ว่ามันเกิด อะไรขึ้น
You don't know him like I do.
เธอยังไม่รู้จักเขาอย่างที่ฉันรู้หรอก
After Mom,
หลังจากที่แม่เขา
he isn't a fan of bad news.
ไม่ชอบข่าวร้ายอีกต่อไปแล้วอะ แม่น่าจะตายแล้วนะฮะ เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
Made it.
ถึงแล้ว โอ้ ไหนอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแซม
Sam. Sam!
แซม
Sam, wake up!
แซมตื่นแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยรีบไปเหอะ แบกหามอะไรก็ได้เว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Can't catch a goddamn break.
โอ้ย ไม่ให้กูพักเลยใช่ไหม ใช่ ไม่ให้กูพักเลยใช่ไหม เอาสิ เฮ้ย อืมสะบั้นเลย เฮ้ย เฮ้ย เอ
So,
อ Michonne
we gotta go.
เราต้องไปแล้ว เอา รีบรีบรีบหน่อย เออ นั่นแหละ เออ แบกไปเลย โอเค ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย อยู่ไหนอะ มองไปยังไม่เห็นทาง เอ้ย อะไรเนี่ย กับดักเหรอ นี่ไงมีรั้วเห็นละ โอเค ไปไปไป โอ้โหยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย อื้อหือก็ไม่บอกว่าให้กูเดิน <laughs> โอ้ย เกือบไปแล้วไง อืม กับดักจริงด้วย อันตรายมาก ก็ไม่บอกว่าตอนนั้นจะให้เดินอ่ะ โห เกือบไปแล้วนะฮะเมื่อกี้ เฮ้ย นั่นไงเห็นละ ถึงหรือ ยัง ถึงหรือยัง
Almost there, Sam. Almost home.
จวนแล้วแซม ใกล้ถึงบ้านแล้ว โอ้เลือดไหลเลยอ่ะ ติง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 เลยอ่ะ ห้ามเลือดไม่อยู่แล้ว จะตายเพราะเสียเลือดนี่แหละฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงทำไม
Don't fucking move!
อย่าขยับนะเว้ย
Not one more step!
คืนขยับมาอีกก้าวเดียวแล้วก็เอ้ย
Whoa, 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 whoa.
ข้างหลังนะเฮ้ย โว้โว้โว้
Not gonna hurt. We just want to help this girl.
เราจะไม่ทำร้ายคุณหรอกนะ เราต้องการช่วยผู้หญิงคนนี้
Sam!
แซมเหรอ เออ ใช่
Is she dead?
เธอตายหรือ ยัง ผู้แกฆ่าเธอเห
Did you kill her?
รอ
Answer me or I'll shoot!
ตอบฉันมาไม่งั้นฉันยิงเดียวเดียวเดียว
I'm not fucking around!
เดียวโอ้ยไม่ใช่แล้ว
It wasn't me. We're being hunted by this other group.
ฉันไม่ได้ทำเราถูกคนอื่นตามล่าอยู่
Bullshit! Don't see anyone but you.
เหลว ไหล ที่เห็นอยู่ก็มีแต่พวกแกเอ่อเข้าไปคุยข้างในกันก่อนดีกว่าไหม ไล่หลังมาแล้ว เนี่ย
Maybe you shot her.
บางทีแกอาจจะเป็นคนยิงเธอก็ได้ หรือแกฮะ
Maybe you'll come in here and kill everyone.
อาจจะเข้ามาในนี้แล้วฆ่าเราทุกคน ก็ได้นะ
I can't take that risk.
ฉันยอม เสี่ยงไม่ได้หรอก
So just put Sam down and leave.
วางแซมลง แล้วไปซะ เอ้ยไม่ได้สิ
The longer you talk, the more blood she loses.
ยิ่งคุยกันนานเท่า ไหร่เธอก็ยิ่งเสียเลือดมากเท่านั้นแหละ เห็นไหมเนี่ย หน้าซีดเป็นไก่ต้มแล้ว ให้เข้าไปเถอะ
God damn it.
เออปะโถเว้ย
Ah, fine! Get her in here!
ก็ได้ เข้ามาเลย เออ ก็แค่นั้นแหละฮะ โอ้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันช่วยแซมก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาแม่งเอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ดื้อดื้อเหลือเกินมาเอามาเอ้ยโอ้ย เหลือแต่แขนมาให้ประดับเร็วๆเธอเหลือเวลาไม่มากนัก โอเคครับเดี๋ยวเราพักไว้ตรงนี้นะฮะถึงบ้านสักทีนะฮะแล้วพบกันใหม่คราวหน้า part หน้าครับผมสวัสดีครับ